สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 แล้วนะคะ ที่ 4 ธันวา ที่ 4 ธันวา 2568 เวลานี้ก็ประมาณ 7 โมงค่ะ ใส่บาตรทำบุญเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆนะคะ รับสิ่งดีๆค่ะ ขอให้ปลอดภัย ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ อย่างน้อยๆวันนี้เรามาเจอกันน่ะ กดถูกใจให้บ้างนะ ไม่ค่อยมีคนกดถูกใจให้เลยอ่ะ มันน่าน้อยใจนะ พูดไปก็รู้สึกว่าจะเหนื่อยมากเลยอ่ะ ทำไมไม่กดถูกใจให้กันนะ ไม่สงสารคนแก่บ้างเหรอฮะ วันนี้เราคุยอะไรกันดี อย่าบ่นมาก คนไม่ชอบฟังคนบ่นใช่ไหมคะ คุยอะไรกันดีคะวันนี้ คุยเรื่องการยอมรับความเป็นจริงเนาะ ในเพลงเนี่ยเขาสอนใจเราด้วยนะคะ มันเป็นเพลงธรรมะนะคะ สอนใจเราให้รู้นะคะว่าสิ่งไหนที่เราควรจะยอมรับมันได้ ก็ต้องยอมรับค่ะ อย่างเช่นร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มันจะต้องแก่ ต้องเจ็บ แล้วก็ต้องตายนะคะ ต้องยอมรับให้ได้ แล้วก็เตรียมตัวค่ะ ทุกคนเตรียมตัวหรือยังอ่ะ เตรียมตัวยอมรับมันนะคะว่าเราจะตายแบบไหนอ่ะ ตายแบบมีสติไปนะคะ ก็ต้องฝึกค่ะ ก็ต้องฝึกให้มีสตินะคะ ให้รู้เท่าทันนะคะ เจ็บก็คือยอมรับความเจ็บนะคะ อย่าไปดิ้นรนทุรนทุรายนะคะ มันทำให้เราไปอบายภูมิได้นะทุกคนนะ เขาบอกจิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดเลย จิตสุดท้ายอะค่ะ ถ้าเราฝึกดีแล้วเราไม่ต้องกลัวหรอกค่ะนะคะ การเจ็บมันก็ต้องเจ็บอะค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อายุมากแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าอยู่อย่างไรให้มีความสุขในบั้นปลายชีวิตนะคะ ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายจนเกินตัวนะคะ มันเรียกว่าถอยหลังแล้วนะคะทุกคน คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุใช่ไหมคะ กลุ่มเพื่อนกัน ยังไงก็กดถูกใจให้บ้างอะค่ะ ถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจค่ะ บางทีมันพูดเยอะๆ คุยมากๆ ไม่มีคนฟังเราก็รู้สึกท้อแท้ใจเหมือนกันเนาะ ยังไงก็สงสารสงสารกันกดถูกใจ คอมเมนต์มาบ้างนะคะ วันนี้ก็จะขอสะกิดใจกันเรื่องยอมรับนะคะ ยอมรับให้ได้ค่ะ ก็ฝากกดใจถูกใจกันบ้าง เข้าไปดูใน TikTok บ้างนะคะ ดูใน TikTok แล้วก็ติดตามกันนะคะ กดถูกใจไม่เสียตังค์หรอกค่ะ ไม่เสียตังค์หรอกค่ะ ไอ้การถูกใจอ่ะ มันเป็นการให้กำลังใจกันน่ะนะ อ่ะ พูดแค่นี้แล้วกันนะคะ วันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จค่ะ สวัสดี